สวัสดีตอนเช้าๆในวันสงกรานต์ครับ มาเลาะหาดูมิ้มตอนเช้าๆครับเจอหนึ่งรังครับ อยู่แถวๆข้างบ้านนี่ครับเนี่ยครับ รังเล็กแต่ก้อนน้ำหวานไม่เล็กเลยครับก้อนน้ำหวานใหญ่อยู่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจัดการกันครับสักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับสักครู่ครับ ไปเดี๋ยวเราจัดการกันครับรังเล็กๆแต่น้ำหวานนี่โอ้โห ก้อนใหญ่พอสมควรครับจัดการครับ ไม่ใช่ยากยากสักหน่อยด้วยพี่น้องด้วย โอ้โหไปไหนป้าเขา ข้างหนึ่ง เรียบร้อยครับพี่น้องครับรังแรกของเช้าวันนี้ครับนี่ครับรังสวยๆเลยครับ ก้อนน้ำหวานนี่โอ้โหสุดอลังการเลยครับเนี่ยครับไม่ธรรมดาเลยครับมิ้มฤดูนี้หน้านี้ครับมิ้มเดือน5เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปดูแถวๆเลาะข้างๆบ้านครับเดี๋ยวไปดูบ้านญาติๆกันครับตรงนี้ครับไปครับ ที่สองต่อครับอยู่แถวๆกอลวก อยู่กับบ้านเลยครับ อยู่กอนี้ครับเดี๋ยวไปตรงไปวนดูข้างล่าง เนี่ยนะอยู่นี่นะ โอ้โหลื่นตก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  โอ้อยู่นี่ครับหลังเบ้อเร่อเลยครับ โอ้หลังใหญ่มากเลยนี่ครับเห็นเงาดำๆนี่ครับ โอ้หลังใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ เดี๋ยวสักครู่หาที่ตั้งกล้องก่อนครับ ไปตั้งกล้องเรียบร้อยครับสโลกันครับมดแดงมดส้มก็เยอะครับเพียบเลย แฮ่อยู่กับบ้านเขาเสียงเขาทำบ้านซ่อมบ้านครับหนังแปดแปดแปด เนี่ยครับ หลังเบ้อเร่อเท่เดี๋ยวจัดการครับสักครู่ครับ หลังใหญ่มากครับหลังนี้ครับ ต้องมันจะยากสักหน่อยครับมันก็ต้อง ทำหนามทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันอยู่ใน กอลวกนี่ก็จะต้องขีดเอากอลวกออกครับ สักครู่เด้อครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนเสียงอาจจะรบกวนครับเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเขา เดี๋ยวฟันเข้าตา สักครู่สักครู่ฟันเข้าตาซะแล้ว อยู่อย่างไงเดี๋ยวมดจะกัด สักครู่เด้อครับมดเยอะ ไม่รู้อยู่ยังไงยากเหลือเกิน ใจจะลุก อยู่ยังไงเนี่ยอยู่ยังไงโอ้โหอยู่ยังไงเนี่ย อยู่ยังไงเนี่ยอยู่กิ่งไหนเนาะตอนนี้ ครับ หากิ่งตัดไม่ได้เลย อยู่ยังไงวะเนี่ยอยู่ยังไงอยู่ยังไงเนี่ย ไม่ใช่ คนละกิ่งคนละคอนกันโอ้น้ำหวานแตก น้ำหวานจะแตกต้องค่อยๆครับตาไม่ค่อยจะเห็น โอ้ มันเกาะอยู่ยังไงวะเนี่ย โอ้เกาะอยู่ยังไงเนี่ย ยังไงวะ เกาะอยู่ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ไม่รู้ว่าเกาะอยู่ยังไงครับยากน่าดู โอ้เกาะอยู่ยังไงเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ กว่าจะได้ลำบากเลยรังนี้ มดเยอะ กว่าจะได้ลำบากเลยครับรังนี้ หลังก็จะหลุดแล้วเดี๋ยว สักครู่เด้อพี่น้องเด้อไม่รู้จะจับยังไงเลย หลังจะขาด หลังขาดแล้วขาดแล้วหลัง เนี่ยครับรังขาดเสด็จไปแล้วครับโหตียากครับรังนี้น้ำหวานเต็มๆเลยครับเนี่ยน้ำหวานเริ่มย้อยแล้ว สักครู่เด้อครับ ไปครับรังที่สองได้แล้วครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ
ถึงเนาะ
ถึงกำลังขาดเลยครับได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ นี่ สวยครับเดี๋ยวไปดูรังที่สามกันต่อครับสักครู่ครับ สามครับสำหรับเช้าวันนี้เนี่ยครับ อยู่ต้นมะขามเตี้ยๆเองครับรังเบ้อเร่อเลยครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปจัดการข้างบนครับสักครู่ครับ กล้องไว้ข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับ ขึ้นไม่ได้ครับมดแดงเยอะต้องรีบครับรังนี้ครับต้องด่วนเลยครับมดเพียบเลยมดส้มเต็มต้นเลยครับ สักครู่ครับ มดเยอะจัง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ต่ออีก เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ควันเยอะ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไปครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปครับ